สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดยคุณครูบุษกลพาลาค่ะ ความรู้เรื่องการผันอักษร เมื่อจะฝึกผันอักษรต้องรู้จักอักษรสามหมู่ก่อนนะคะ อักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์คือการจัดแบ่งพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ออกตามระดับเสียงได้สามหมู่ คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัวได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฟอฝา สอศาลา สอบฤษี สอเสือ หอหีบ อักษรกลางมีเก้าตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ตอปะตัก ดอชฎา ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง นอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอหนู นอเนน ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ออ่าง การผันอักษรคือการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะให้สูงต่ำไปตามวรรณยุกต์ ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กับอักษรสามหมู่ดังนี้นะคะ อักษรกลางก็จะมีเสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา คือผันได้ห้าเสียงนะคะ ส่วนอักษรสูงก็จะผันได้สามเสียง คือสามัญ เสียงเอก เสียงโท อักษรต่ำก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท ยกตัวอย่างเช่น อักษรกลางนะคะ ที่ผันได้ห้าเสียง กา กา ก้า กา กา ส่วนอักษรสูงผันได้สามเสียง ก็คือเสียงสามัญ ฝา ฝา ฝ้า อักษรต่ำผันได้สามเสียง เสียงสามัญ นา หน้า นา นะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ต่อไปจากการผันอักษรตามรูปวรรณยุกต์สามารถเทียบเสียงวรรณยุกต์ได้ดังตัวอย่างนี้นะคะ อักษรกลาง เสียงสามัญ กา จี เสียงเอกก็คือ กา จี้ เสียงโทก็คือ ก้า จี เสียงตีก็คือ กา จี เสียงจัตวาก็คือ กา จี อักษรสูง ฝ่า สี่ ฝ้า สี ฝา สี อักษรต่ำนะคะก็คือ นา ที หน้า ที่ นา ที ข้อสังเกตนะคะคำที่เป็นพื้นเสียงจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ การผันอักษรสรุปหลักได้ดังนี้นะคะ อักษรกลาง อักษรกลางผันได้ครบห้าเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน อักษรต่ำ อักษรต่ำผันได้สามเสียง เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน อักษรสูง อักษรสูงผันได้สามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำที่มีรูปวรรณยุกต์ดังนี้นะคะ เช่นคำว่าก๊วยเตี๋ยว กออัวยอกวย ไม่จัตวากวย ตอเอียวอเตียว ไม่จัตวาเตี๋ยว อ่านว่าก๊วยเตี๋ยวนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ลองอ่านดูนะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่นคำว่าผู้การ อ้อยควั่น ผ้าซิ่น จู้จี้ ก๊วย ก๊วยปิ้ง น้ำอบ กลางแจ้ง ถ่ายเท วิ่งเปรี้ยว พี่เลี้ยง ลิ้นไก่ คุกกี้ ขี้ผึ้ง คุยฟุ้ง เฉาก๊วย ลูกข่าง เก๊กฮวย อีโต้ ท้องล่อง ตั๊กแตน ลองฝึกอ่านดูนะคะ นักเรียนอ่านความหมายของคำต่างๆต่อไปนี้ คำและความหมายของคำนะคะ อย่างเช่นคำว่ากลางแจ้ง ความหมายก็คือ นอกล่มไม้ชายคา เก๊กฮวย ความหมายพืชที่มีดอกเล็กๆ สีเหลือง กลิ่นหอม ใช้ดอกตากแห้งชงกับใบชาหรือต้มกับน้ำตาล ใช้ดื่มแก้กระหาย นักเรียนลองอ่านดูนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคจากการนำคำต่างๆมาแต่งประโยค เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร เช่นคำว่าคุณยายมักนุ่งผ้าซิ่นเวลาอยู่บ้าน เด็กๆแข่งขันวิ่งเปรี้ยวอย่างสนุกสนาน แม่ต้มน้ำเก๊กฮวยให้ดื่มเสมอในฤดูร้อน แม่ค้าขายอ้อยควั่นในงานประจำปีของจังหวัด ชาวสวนขุดท้องร่องเพื่อนำน้ำมาลดต้นไม้ในสวน นักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะ วรรณยุกต์มีสี่รูปห้าเสียง คำทุกคำมีเสียงวรรณยุกต์ แม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏอยู่ วรรณยุกต์ทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนไป การผันอักษรเป็นการเปลี่ยนเสียงของคำให้สูงต่ำตามเสียงของวรรณยุกต์ ซึ่งต้องพิจารณาอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ วันนี้คุณครูก็จบการสอนทางออนไลน์แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ